คาเดร ผู้บริหารก็ได้นะ เสนาธิการก็ได้นะ เป็นพวกหน่วยสำคัญหน่วยหลักอะไรของพวกพวกเขาเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยให้ผมได้หายใจบ้างเดินกันอยู่ได้ เอะอะ อู้ ตัวใหม่อะ ชิลพีเลอร์ ลดเกราะอย่างโหด เสียงมันดังจังวะ
Sorry, but I did warn you.
บิวสปีด
There we go.
โคตรน่ารำคาญเลยโอ้โหเสียงโคตรดังอ่ะ เอาอินเซนทัสไปกินแล้วกัน X O X X สาม สี่ O สาม เออ มาทางนี้แล้วกัน เสียงมันซ้อนกันอะมันดังขึ้นเรื่อยๆ เออ แตกให้หมดไป นั่นแหละ ระเบิดให้หมด โอ้โห เสียงน่าเกลียดมาก เดี๋ยวลดเสียงให้ คนดูไม่รู้หรอกว่ามันดังแค่ไหน ปวดหูเลย ทางนู้นไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่มีจริงๆ เดี๋ยวเปลี่ยนตัวก่อน มันเป็นแม็กซิโม เราควรไปเอาเลเวลก่อนนะนะ ล็อกอยู่เหรอ เราไปไงอ่ะ อ๋อ ลงไปเอาข้างล่างสุด อู้
Shoot!
โอ้ย ไอ้พวกนั่น
Brats! Botos!
โบโทส
Listen here!
ฟังนะ
Don't be so quick to write me off.
อย่า เพิ่งรีบรายงานเรื่องนี้ เออ คือเฟอร์แรมคือ ผู้บังคับบัญชาได้ส่งสัญญาณฉุกเฉินมา เขาต้องการให้พวกเรารวบรวม Super Force Metal แล้วก็รีบถอยทัพกลับไปที่ฐาน
Retreat?
ถอยทัพเหรอ แอปซิลอนต้องการให้มั่นใจว่าพวกมันจะมาจับ Super Force ไม่ได้ จะไม่ได้ Super Force โอเค ดังนั้นฉันต้องการกุญแจ
Wait a minute.
เดี๋ยวก่อน
The warhead key
กุญแจหัว จรวด
is built into my body.
มันทำมันถูกสร้าง อยู่ในตัวฉัน
I can't just hand it over.
ฉันจะอยู่ดีๆ ก็ให้ไปไม่ได้หรอก
We need to get Scarface's permission.
เราต้องรับอนุญาตจากสกาเฟสก่อน ลืมเข้าไปเถอะเฟอร์รัมเอากุญแจมา อุ้ย เอามา อุ้ย อย่างนี้ทำร้ายกันเองแล้วอะ โว้ โว้โว้ เรารู้ไหมเนี่ย เรายังไม่รู้หรอกตัวละครเราเนี่ย เดี๋ยวหนึ่ง เฮ้ย โบทอสยังไม่ไหวเลย เดี๋ยวก่อนนะ เออ มันทางไหนนะ มัน อ๋อ มันต้องลงไปอีก ลงไปเรื่อยๆ เดินชนประตูก็ไม่ให้เรา เดินสงบสงบนะก็เจออยู่เรื่อยๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวใหม่เหรอ ตัวซ้ายสุดเนี่ยอะไร boost armor เฮ้ย ตัว sup เหรอ วิ armor ขึ้น ส่องก่อน
Sorry, but I did warn you.
พรีออนด็อกหมอนี่ว่า Zero Effector คืออะไรอ่ะ เคียวออไม่เป็นไรหรอกช่างมันแท้ energy ช่างมันไม่ต้องขโมยเอาตีให้ตายแล้ว drop ดีกว่า พรีออนด็อกคือหมอ จัดการหมอก่อนครับ เวลาเราเล่น เวลาทำสงครามอะไรอย่างงี้ จัดการตัว support ก่อน เอ้ยแต่ว่าในสงครามจริงๆ มันเขาห้ามจัดการพวกฝ่ายหมอนะ แต่นี่คือเป็นฝ่ายสนับสนุนแล้วกัน ก็ต้องจัดการเขาก่อน ไม่งั้นเดี๋ยว sup ยาวแล้วโหด ตัวนี้น่าจะไม่มีอะไรมาก เอ้ยเดี๋ยว ตัวนั้นมันชาร์จอะไรอยู่เปล่าวะ ลืม นั่นไง อุ้ยโคตรแรงอ่ะ ไม่เป็นไร ยิงไปแล้วแปลว่าคุณไม่มีแล้วใช่ไหม เฮ้ย เอา ไป ไป ไม่ตายด้วยโหอย่างโหด เอ่อ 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 Force Missile Generator ไป เอากายภาพไปเลย พวกคุณชนะทางแพ้ทางอะไรก็ไม่รู้แหละ ยิงกายภาพไปโดนหมด ยกเว้นเขากันกายภาพก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าพวกนี้ไม่กันหรอก ไป ต้องฟื้นไอ้เอ็กโซอีกแล้วเหรอเนี่ยเลือด
That wasn't too bad.
Force Missile มาอย่างเดียว อืม ฟื้นห้าสิบแล้วกัน ถัง E เราก็ต้องเยอะแยะหมายถึง sub tank โอ้แล้วก็มีให้ฟื้นอีก เออ ก็ดี จริงๆ เวลาเราอย่างเงี้ย เราสามารถถ่วงเวลาได้นะ แต่ว่าไม่เอาอะเสียเวลา
Let's go.
คือหมายความว่าผมสามารถเอาเลี้ยงให้ตัวหนึ่งอยู่นานๆ แล้วก็เอาซินนามอนลงมาในสนาม แล้วก็ให้เขา heal ด้วย ulti ของเขาก็จะฟรี แต่มันจะเสียเวลามาก ถ้าอย่างนี้คือใช้ sub tank ไปเถอะ ลงนะ แต่ข้างบนยังไปไม่สุดเลยนะ มันขาดกุญแจ สงสัย อ้าวอ๋อถูกละ เอ้ยใช่ปะไม่ใช่เหรอ ผิดห้องเหรอ Why สงสัยนี่ห้องล่างสุดแล้วมั้งลืมแล้ว เราคงต้องหากุญแจแล้วค่อยมาอีกรอบนึง ใช่ไหมข้างบนมันยังมีอีกปะเนี่ยมันไปไม่ได้ใช่ไหมห้องมันโดนล็อก หรือมันอาจจะต้องมาจัดการในตรงนี้ก่อน มันอาจจะเป็นอาจจะเป็นห้อง missile ก็ได้ตรงนั้น อู้หมอหมดเลย หมอเหรอครับ เจ้าหมอนี่ ดีแตกเปล่า ไป ตัวแรก นายแพทย์หมดเลย แพทย์หญิง นายแพทย์และแพทย์หญิง เต็มไปหมด จัดการให้หมดเลย ไป ปาบไม่ตาย ยาก ไม่มีใครโหดเท่าซีโร่นะตอนนี้ ฟื้นเลือดทั้งหมด อีกตัวหนึ่ง boost เปล่า ฟื้นกันหมด โอ้โห ฟื้นกันอย่างเดียว แต่ถ้าฟื้นไปอย่างเดียว แต่ผม damage ได้มันก็จบปะล่ะ จบปะล่ะ เฮ้ย ไม่ได้เลยสักอันหนึ่งไม่ได้นะ มันกดยาก มันต้องแบบใจเย็นๆก็ยังดีที่มันได้ อันนี้น่าจะได้แล้ว อืม
That wasn't too bad.
แอ็กโซกำลังจะอัพด้วยล่ะ อุ้ยจุด save เอาเว้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ จุด save ก่อน เราพลาดไปหน่อย ไม่เห็น นั่นไง ร่างอยู่ตรงนั้น
Strange.
แปลกจัง
This is terrible damage.
นี่มันอาการสาหัสเลยนี่
Ah, curse you, X.
หน่อยแน่ X
Uh,
อะไรวะมาโทษเราอีก
You can't fight anymore. Now give us the warhead key.
เธอสู้ไม่ได้แล้ว เอากุญแจมาได้แล้ว
the key.
คือกุญแจมัน
Ah,
โบทอส
Botos.
Botos?
โบทอส
He has it?
เข้าไปเหรอ
Are you serious?
เอาจริงเหรอ
You mean Botos attacked his own teammate and ripped the key from her body?
คุณหมายถึงว่า โบทอสสู้ กันเอง ทีมตัวเองเนี่ยนะ แล้วขโมยกุญแจไปจากร่างกายคุณเหรอ
That's what it looks like.
ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้น
Okay, let's find her.
โอ เคถ้างั้นไปหาเขากัน
She can't fight like this anyway.
สภาพนี้เธอสู้ไม่ไหวหรอก
We should concentrate on Botos.
โอเค เราไป มุ่งความสนใจไปที่โบทอสอย่างเดียวเลยแล้วกัน โอ้ยโบทอส ฉันจะจำไว้ โบทอสเหรอครับ กุญแจ warhead เอาทางนู้นกลับทางเดิมเหรอครับ คือแค่ให้เดินลงมาแล้วกลับขึ้นไปแล้วก็แบบสู้เยอะๆแค่นี้นะ โอเค คือเข้าใจนะว่าต้องโดนลงมาดูอะแต่ว่าถ้าแบบลงมาแล้วขึ้นไปแล้วแบบสู้บ่อยๆเนี่ยอย่างที่บอกเกมนี้ข้อเสียอันหนึ่งที่คือนี่คือเรื่องนี้เลย เจอบ่อยเกิน
Hiya!
นี่เอาเอาก่อน เรายังไม่ได้ไอ้ซีโร่อะไรนั่นจากคนนี้เลยไอ้ตัวนี้เลย
Hiya! Don't move!
Hardly a fight.
ก็ยังไม่ได้
<laughs> I did it!
ฉัน ทำได้
I did it!
ฉันทำได้แล้ว
<laughs> With all this Supra Force metal,
โอ้ Super Force Metal พวกนี้ทั้งหมดน่ะ
I'll be more powerful than Epsilon himself!
ฉันก็จะทรงพลังมากกว่าเอฟไซลอนอีกนะเนี่ย อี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 
Yeah! <laughs> Stupid Epsilon, stupid rebellion!
โอ้ยเอฟไซลอนไอ้โง่ ไอ้โง่ ไอ้พวกไอ้ กบฏไอ้โง่
Everything is for some dumb idea!
ทุกอย่างมันก็แนวคิดโง่ๆทั้งนั้น
It's all a fancy pipe dream!
ทุกอย่างมันก็เป็นความฝันลมๆแล้งๆเฉยๆอ่ะ
The ends justify the means, and the one with the power
ยังไงซะ ฉันก็สนผลลัพธ์มากกว่าวิธีการอยู่ แล้ว
wins in the end.
ชนะตอนจบไงล่ะ
<laughs>
I think you might be onto something.
ฉันคิดอยู่แล้วว่าแกต้องเล่นตุกติก
Uh, who are you?
เอาเฮ้ยใครเนี่ย ซีโร่เหรอเสียงเข้มๆ แต่เสียงเหมือนสไปเดอร์นะจ๊ะ หรือว่าเราจะได้เจอสไปเดอร์อีกนะจ๊ะ เอา save ก่อนแล้วกัน ถ้าเขาไม่ตายก็ดีนะ เรามี Ace of Club ให้คุณเต็มเลย แต่คุณไม่ใช้หรอกคุณใช้ Ace of Spades ใช่ป่ะ ขึ้นข้างบนทางไหนอะ คุณคิดว่าทางไหน น่าจะเป็นทางยาวๆอย่างนั้นป่ะ โอเค ถูกทางอยู่ Fail to escape เนี่ยซีโร่คุณไม่ทำให้ผิดหวังจริง
Run away, everybody!
เอ้ยเดี๋ยวนะ hyper mode อ่ะ เออว่าสู้เฟอร์มายังไม่อัพไง เฮ้ยผมต้องอัพก่อนแล้วค่อยขึ้นไปป่าวะ Axel Hyper Mode หมด Hyper Mode <laughs> เอาละ จะเป็นยังไงเนาะตรงนี้ผมว่า ผมว่าวิ่งสู้ก่อนดีกว่าไหมครับ อันอันตรายจริงๆนะเนี่ย ถ้าเราขึ้นไปอีก เออ เอามาเร็วๆแล้วกัน เอา อี เอ็กซ์ พี มาให้หน่อย แจกหน่อยแจก ผมมันถึกจริงๆนะเนี่ย ถ้าเราไปก่อนเลย มันจะลดไปเยอะไหม ไม่เยอะว่ะ พวกนี้ถึกอ่ะ จริงเปล่า อินเซนทัสเลย เอ้าลืม hyper อ๋อ hyper ไม่ได้ โอ้ลืม ลืมกว่าเดิมอีก X O X X สาม สี่ O สาม ใช้แต่ท่านี้นะ มันทรงพลังดี โอเค พังไปหนึ่ง เมกาไฟว่ะ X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  เอาไม่โถเอ้ยยิงใส่ X สิ อ้าวกันว่ะ Armor Pillar เออ เมกาไฟ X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  โอ้แต่ X สิวะ ไปใช้ใส่ซีโร่ทำไมอ่ะ อุ้ย critical ว่ะ บิดชิฟ แตก
Here we go! Final strike!
เฮ้ยยิงบิดไม่ต้องยิงแล้วมั้ง
Take this!
ยิงพวกนี้ไปเลยเอาแตก สวย
Here goes, everybody!
แล้วซีโร่ ฝากความหวังไว้ที่ซีโร่ซีโร่จะตีตัวลอยได้ไหมหรือ miss ครับผมแต่สามฮิตน่าจะโดนบ้างแหละ กด heat haste ไปด้วยเอา โดนบ้างเหอะ นี่นะยังดีนะโดนอ่ะ
Hardly a fight.
Combat Absorber อุ้ยไม่อัพ ฮ่า อ๋อยัง ขวาใช่ไหม ไม่ใช่หมายถึงข้างบน เซฟ เออโอ้โห ศัตรูบุกก่อน อย่างนี้มันก็ยิงได้เลยเด้ โกงว่ะ prepare ไว้แล้วก็ยิงทันทีแล้วก็ boost พลังได้อีกนะเนี่ย boost armor ว่ะ เนี่ย complete เลยไม่ต้องให้เราเล่นหรอก Hell Gravity เออโอ้โหแรงโคตรตายเปล่า <laughs> เหรอเอาจริงเหรอ เอาอย่างนั้นเลยนะ เราใส่ life gain ก่อน อะไรเนี่ย คุณจะแหน่เอาก็ดีแล้วดีแล้ว เอาแตกไป แตกพ่าย
Follow after me!
อือฮึ Ultra Blizzard ไม่เท่าไหร่ ไม่มากเท่าไหร่นะ โอเคอยู่ ซีโร่ตีตัวนี้ ผมอยากรู้ว่ะ ถ้าเราใส่ท่าหนึ่งอย่างเดียว มันจะทันไหมไม่ทันหรอก ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ได้สิบเอง อาจจะต้องแบบ Weapon Energy ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะนานขึ้นอีกหน่อย หรืออาจจะนานขึ้นเยอะเลย คือมันไม่ใช่แค่ต่าง ห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้า กับร้อยไม่ใช่ต่างกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าร้อยเนี่ยมันจะแรงโคตรๆ แต่ว่านี้มันไม่ได้ไม่ได้ต้องการร้อย Axel นี่ยังไงก็ได้ ไม่ได้มีผลอะไร สาม ไม่ได้ใช้ Man Nautilus เลยเนาะ อาจจะได้ใช้ตอนที่ไป Eternal Forest แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ใช้หรอก ตอนนี้เราไม่ต้องการลดสถานะพิเศษ เอ้ย ไม่ได้ต้องการให้ติดสถานะพิเศษ เราต้องการให้โดน เราต้องการ damage เราต้องการอัดมันให้หมด
I did it!
Twin Tomahawk สองอันเลย แต่โทมาฮอคมัน miss ง่ายนี่ ขึ้นไปมันจะเจอเลยหรือเปล่า เสียวว่ะ ขอขอฟาร์ม Accel หน่อย จะได้ไม่ต้องฟื้น จะได้ไม่ต้องจ่ายยาให้ ตัวนั้น Launch Effect Sequence ต้องยิงตัวนี้ก่อนแหละ โอ้ยติด crit Critical อันนี้ก็ Launch อีก ไม่เด้งด้วย เอาเด้งแล้ว โอเค ถ้างั้น Incentus ต่อ โอ้ ไม่ตายด้วย ทำไงดี อ้าว interrupt เอาเมื่อกี้ไม่โดนเหรอ เมื่อกี้ไม่ไม่นั่นเหรอ ว้าว อืม ตัวนี้ ตัวนี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ย โอ้ ไม่ทัน <laughs> เสยให้หมด ให้หมด อันนี้ X หรือ Axel ผมว่า X น่าจะตีแรงกว่า ไม่ Axel แรง เอ้า แตก
Here we go! Final strike!
ได้อยู่ ก็ Axel
Bang! That wasn't too bad.
เฮ้ย นิดเดียวขอ ขอ ขอ ขออีกสักหน่อย ขออีกสักหน่อย สักที ยิง sequence เดี๋ยวค่อยยิง เพราะว่ามันยังไม่ได้ลั่นไกล ถ้ามันลั่นไกลค่อยค่อยค่อยเบรกมัน อ่ะ เตรียม shot sequence โอ้ ดีเลย เอา Axel ออก ซินนามอน ไม่ใช่ จะบอกมาริโน
Sorry, but I did warn you.
เฮ้ย ซินนามอนก็ได้นี่หว่า เอาลองดู
There!
เอ้ย เด้งเหมือนกันเว้ย interrupted นั่นไง ซินนามอนก็ตีแรงแล้วเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องมาเป็นแบบมาริโนอย่างเดียวหรอก แล้วอีกอย่างหนึ่งคือซินนามอนก็ยังแบบช่วยชาร์จพลังขึ้นมาได้ ดับเบิลยู อี จะเร็วมาก เห็นไหมครับ แป๊บเดียว ร้อยละ อ่ะ ลอง ลองร้อยไหมล่ะ ลองร้อยไหม เอาร้อย แล้วก็ ลองดูว่าจะ สิบเอ็ดฮิตได้ไหมเฮ้ย สิบเอ็ดฮิตได้แล้ว คือผมจำได้ว่าซีโร่นี่ต้องแบบ ต้องฮิตสูงๆ มันจะปลดล็อกเพิ่มอ่ะ ไม่งั้นมันก็ไม่เพิ่ม หรือไม่ก็ damage สูงๆเนี่ยผมจำไม่ได้สักอย่างหนึ่ง แต่ว่าเราลองก่อน เพราะว่า
Here goes!
ไม่เคยทำได้ สิบเอ็ด ฮิตเลย สิบ ฮิตนะเมื่อกี้ก็เยอะแล้ว แต่นี่คือแบบเมื่อกี้เก็บให้ Weapon Energy ร้อย ก็เลยลองดู ไม่แน่นะ จบอันนี้มันอาจจะบอกว่า อัพก็ได้นะ
Hey!
เมื่อกี้น่าจะกด heal เนาะซินนามอน
Yay!
เย้ เอา Axel up แล้ว เย่ เอาไม่อัพว่ะซีโร่ อดเลย งั้นก็ไม่ใช่ งั้นก็ต้อง damage ละมั้ง หรือไม่ก็เลเวล แต่ว่าซีโร่เลือดลดจะหมดอยู่ ก็เอางี้ซีโร่อ่ะ ฟื้นห้าสิบ ที่เหลือไม่ต้อง ที่เหลือรอก่อน Axel เต็มแล้วก็ hyper re ละ reset ละ อ่ะ เลี้ยวไหนดี ไม่ใช่ขวา ถ้ามองจากด้านบนนะนะ ก็ต้องไปซ้ายก่อน ถ้าจะเอาของ มีเปล่า โอ้ ซ้ายคือขึ้นเหรอครับ ถ้างั้นเดี๋ยวค่อย ลงก่อน เดี๋ยวจำไว้นะว่าต้องซ้ายนะ ของอะไรอะ Figure token โอ้ย รู้สึกท้อเลยที่อยากจะมาสะสมของเนี่ย มันอะไรวะ แค่เดี๋ยว โอ้ อืม ทางตรงอีกแล้ว ดูก่อน ไม่มีของไม่มีช่องแอบดู หมดแล้วแหละช่องแอบดู อุ้ย
He's dead.
เขาตายแล้ว
Someone took the Super Force Medal too.
มีคนเอา Super Force Metal ไปด้วยแหละ
Just what happened here?
มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย ไม่รู้เรื่องเลย สรุปคือเราไม่ต้องสู้ อ้าว แค่นี้เหรอ อ้าว แล้วที่ผมคือเตรียมตัวใส่ reverse ไฟนู่นนี่นั่นมาเพื่ออะไรวะ อ้าว ฟาร์ม Accel ขึ้นมาเพื่อ เพื่อ
Hmm. You say they've taken the Supraforce metal weapon somewhere?
คุณบอกว่าพวกมันเอา Super Force Metal ไปที่อื่นเหรอ
Yes, Colonel.
ใช่แล้วครับท่านนายพล
The Superforce metal is extremely dangerous.
Super Force Metal นี่อันตรายมากๆจริง
It must be dealt with.
ๆ มัน ต้องจัดการ
Well,
ก็
now that the interference has been eliminated,
ตอนนี้การแทรกซ้อนสัญญาณถูกจัดการไป
we'll be able to lend you our support.
แล้ว เราก็สามารถที่จะส่ง กำลังทัพเสริมมาให้คุณได้
I'm planning to lead a unit straight into Giga City myself.
แล้ว ฉันจะยกทัพมากิกาซิตี้ด้วยตัวเอง
We'll help find the Superforce metal.
เราจะช่วยค้นหา Super Force Metal
X,
X ไป ที่ศูนย์บัญชาการ
go to the Rebellion Army H Q and...
พวกกบฏ แล้วก็
What's that?
Intruder alert! It's an attack!
มีคนบุกรุกมา เอาละ ก่อนอื่นก็ เช็คของก่อนนะจ๊ะ เอ้า มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมเขาถึงต้องบุกมาด้วยล่ะตอนเนี้ย เอา Airbus ไปที่ Control Center ที่ Air City มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมพวกมันถึงต้องบุกมาตอนนี้ด้วย ศัตรูได้บุกเข้ามาในยังจัตุรัสทางใต้แล้ว X ต้องรีบไปจัดการ Airbus พร้อมแล้วคุณรีบไป บุกมาที่นี่เองเลย เราไม่ต้องไปทำอะไรทั้งนั้น เราส่ง deployment ก็ไม่ได้ด้วยนะอันเนี้ย เมื่อกี้จะไปดู deployment center ไม่ได้ไม่ให้ เราต้องนอนฟื้นเองสินะ อือหือ ต้องไป Airbus แล้วก็ไปทางใต้